สวัสดีนะนะครับผม วันนี้เดี๋ยวไปยิงปลากันครับผม มีเวลาครึ่งวันครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับผม ปืนก็ไม่ได้ไปยิงแล้วครับผม ห้อยทิ้งไว้เนี่ยครับ ฝุ่นขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวไปยิงปลาครับผม ฝากงานด้วยครับผม ฝากงานลูกดอกด้วยครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายก็นี่เลยครับ งานลูกดอกครับผม เยอะเลยครับ สิบกว่าโลครับผม งานก็ประมาณนี้ครับ อันนี้งานยิงปลาใหญ่ครับผม ยิงพวกปลาบึกสวายครับผม นี่ครับ เงียงก็ประมาณนี้ครับผม เน้นยิงปลาใหญ่ครับผม เดี๋ยวเจอกันที่หมายแล้วผม ไปครับ ของดีมาแล้วครับผม ฟ้ามืดเลยครับ ดูครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่เจอปลาเลยผม หมายอย่างสวยเลยครับ เดี๋ยวย้ายที่ครับผม เรียบร้อยครับ ฝนตกครับผม เอาลมมาอยู่ครับ แต่เพื่อนไม่มีลมครับ <laughs> ครับผม ตกมาจากนู่นเลยครับผม ฝนตกดีเลยครับ หมายก็สวยด้วยครับผม น้ำกำลังขึ้นเลยครับผม ถ้าแดดออกเนี่ยเจอดีครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วเดี๋ยว รอดูครับ นี่ครับผม แกะงานงอกแล้วครับ สายพันธุ์ครับผม ยิงไปขาดแน่ครับ ต้องดูดีๆครับผม รอนานแล้วครับ ปลาไม่เจอเลยครับผม แดดไม่ออกครับ ถ้าแดดออกยังมีสิทธิ์ได้เจออยู่ผม อันนี้ฝนตกฟ้ามืดแล้วผม ปลาก็หายหมดเลยครับ โอ้สามโมงแล้วครับผม ไม่รู้ยังจะได้เจอปลาไหมครับ เดี๋ยวรอดูปลาครับผม ยังมีลุ้นอยู่ครับ เผื่อลงมาสักตัวผม ยังไม่ได้สับสักทีเลยครับผม เดี๋ยวรอดูครับ เผื่อเจอครับผม งูครับ ครับผมปลานิลครับ โอ้โห ลูกตกครับ สายโคใหญ่ครับผม สายสองโลได้ครับตอนนี้ ลูกตกครับผมเผื่อแล้วครับ ยังตกเลยครับผม ดูทางครับ ป่าเท่านั้นครับผม มาคนเดียวนี่เสียวแน่นอนครับผม นี่ยังดีครับมากับเพื่อนนะครับผม มืดเลยครับ เดี๋ยว มาปีนตัวนี้ดูครับผม เผื่อจะได้เจอครับ เมื่อกี้ตัวนั้นไม่ลอยแล้วผม เวลาก็สี่โมงครึ่งครับผม มีเวลาครึ่งชั่วโมง รอดูปลาครับผม ไม่รู้ยังจะได้เจอไหมครับ ไก่ปลาครับผม ปลาก็ลอยมาขนาดนี้ครับ หายครับผม ลอยมาขนาดนี้ตัวหนึ่งครับ ตัว หกเจ็ดขีดประมาณนี้ครับ ดูมันไม่ค่อยใหญ่ครับผม หญ้านี้บังครับผมต้นไม้ต้นนี้ ถ้าไม่ใช่นี่ยิงทันอยู่ครับผม มันลอกมาตัวนี้ครับ ถึงขนาดนี้หายแล้วผม ปลาตะเพียนครับผม ไม่โดนครับ หมดเวลาแล้วครับผม ห้าโมงแล้วครับ ฟ้าก็มืดด้วยครับผมปลาก็ไม่เจอครับ หมายสวยครับผม มาวันไม่ดีครับ ฝนตกทั้งวันครับผม มากับฝนครับ มาปุ๊บฝนก็ตกครับผม ถ้าฝนไม่ตกช่วงเย็นน่าจะได้เจออยู่ครับ หมายสวยอยู่ครับผม แต่ต้องมาแก้ตัวสักวันครับ วันนี้ก็แห้วครับผม ไม่ได้สักตัวครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม คลิปหน้ามาแก้ตัวใหม่ครับ